สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเปนะครับ ชุดเปไกวอัตโนมัติไฟฟ้านะครับ ที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ชุดนี้นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อมาให้ลูกๆนะครับ เด็กนะครับ ให้มานอนนะครับ นี่ประมาณนี้นะที่ผมซื้อมานะ ก็ ชุดนี้นะครับ มันจะมีชุดมอเตอร์มาให้มานะครับ ของตัวนี้ก็ประกอบง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ประกอบแล้วก็ยึดน็อตทั้งหมด 4 ตัวนะครับเขาจะมีน็อตให้มาหมด นะข้อเสียคือเขาจะไม่มีแหวนมารองให้นะครับ เราก็ หาแหวนมาใส่หน่อยนะครับนะข้อเสีย นะครับ ก็การประกอบง่ายๆนะครับ เป็นการประกอบครบเซต นะครับ ประมาณนี้ นะครับมอเตอร์ก็ปรับตั้งหมุนเร็วได้ตามที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ดูนะครับตะกร้าด้านมุม ข้างซ้ายจอเลยครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะซื้อนะครับ ชุดเปนะครับไกวไฟฟ้า ให้ลูกๆท่านใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวสั้นๆนะครับ หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ